สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอาความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ ศึกษามาแล้วก็ ทดลองมานะครับ พื้นที่ตรงนี้มีอยู่ประมาณ 3 ไร่กับ 2 งานนะครับนี่พริกนี่ครับ ผมใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ นี่แล้วก็ท่อนี้ ใช้ระบบสปริงเกอร์ เดี๋ยวผมก็จะไป ถ่ายเครื่องให้ดูกันครับ ว่า คลิปนี้ ผมจะมาบอกว่า 3 ไร่ของผมผมรดน้ำแต่ละครั้งนี่ผมใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะ ผมก็จะบอกคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นระบบ เบนซิน เติมทีหนึ่งก็เต็มถัง ใกล้จะเต็มนะครับทุกคน แล้วก็ มาลด ผมเปิดครั้งหนึ่ง5 วาล์วนะครับ5 วาล์วตัวนี้5 วาล์ว5 แถวอ่ะ5 แถวนะครับ3 ไร่ของผมกว้างประมาณ20 เมตรได้นะ ผมใช้ครั้งละ5โน่นสุดนู่นใช้2เพราะมันไกลนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับน้ำมันก็จะตกอยู่ที่ ไร่ละ ไม่ถึงลิตรครับไร่ละไม่ถึงลิตร เพราะว่าผมลดครั้งหนึ่ง ประมาณ1 2 3 4 5 6 7ถ้าใกล้ๆนี่ผมใช้เยอะหน่อย7 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนี้ผมใช้10 นาทีในการลดนะผมจับเวลา ข้างล่างผมก็จะลดไปประมาณ5 5นะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันอยู่ที่ ตกอยู่ไร่ละ ไม่ถึงลิตรนะครับ แล้วก็ถังเครื่องนั้นก็ ถังเครื่อง ดูดน้ำก็ไม่หมดนะครับ สำหรับใครที่ กำลังศึกษาอยู่จะปลูกพริกก็ ศึกษาช่องผมได้นะครับ ใช้น้ำมัน ไร่ละ ไม่ถึงลิตรนะครับ ผมปลูกอยู่ 3 ไร่ 3 ไร่ 2 งาน นี่ ใช้ยังไม่เต็ม ถังนั้นประมาณ 3 ลิตรนะครับ ถังไอ้เครื่องดูดน้ำนะครับ ใช้เบนซินด้วยนะครับทุกคน ทุกคนลองไปศึกษาดูครับว่าประหยัดหรือว่าแพงครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องโซล่า เอ้ย โซล่าน่าจะ เครื่องดีเซลน่าจะถูกกว่านะครับ นี่เป็นเบนซินครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยครับ